สวัสดีครับ Crucifer เองครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo three Challenge Rift Challenge ที่ สองร้อยสิบแปด ของ Server Asia นั่นเอง และสัปดาห์นี้เราอยู่กับ Demon Hunter นะฮะ อืม เสร็จอะไรฟะเนี่ย แต่ว่า อาวุธนี่ Buriza-Do Kyanon เอเธอร์ปะ น่าจะใช่เนอะ ไหนมาดูสิ เฮ้ย What อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เมื่อไหร่ ขอโทษนะ เอเชีย มึงจะแก้บั๊กนี้สักทีวะ โคตรน่าเกลียดอะ เอเชียมึง น่าเกลียดเกิน เอเชีย โอ้แม่งมึง น่าเกลียดเชี่ย กูชักหมดความอดทนกับมึงละ ไอเอเชียมึง
Enemies like the Nephilim surround you. You can see it in their
เริ่มหมดความอดทนละ โหอุ่นๆแล้วเนี่ยก็เอเชียเนี่ย เบสแม่งทำอะไรวะ โอเค ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ทนฟังเสียงไปก่อนแล้วกัน ในที่สุด คือเหมือนว่าต้องเข้าโหมดอื่นถึงจะแก้ เอ้ย เข้าโหมดอื่นก่อนถึงจะแก้ได้เนอะ โอเค มาดู build เซตนี้กันก่อนดีกว่า โอ้ ไม่ใช่เซต มันคือ Legacy of Dream ฮะ โอเค Legacy of Dream rank สามสิบสอง นะฮะ ระหว่างที่คุณไม่มีเซตโบนัสอื่นใด ใน ใน ในบิวนี้นะฮะ อ่า ระหว่างที่คุณไม่มีเซตโบนัสอื่นใด Legendary ทุกชิ้นที่คุณใส่จะเพิ่ม Damage deal หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสาม เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตามแรงค์ต่อชิ้น แล้วก็ให้ buff damage reduction กับคุณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นนะฮะ และหากเป็น Ancient ก็จะเพิ่มโบนัสเป็นเท่าตัวนะฮะ โอเค ต้องนับเนอะว่ามี Ancient กี่ชิ้น ถึงจะดี หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า Ethereal จะนับด้วยนะ เป็น Ancient ก็ห้าชิ้น โอเค ห้าชิ้นก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยเนอะ พอได้อยู่แหละ แต่ว่าจะมีของ support ไหม บิวไหมก็นะ ก็อีกเรื่องหนึ่ง ของ support build ที่เป็นโจมตีแทบไม่มีอ่ะ เอาตรงๆนะ เอ่อ ที่ผมเห็นตอนนี้ในบิวก็จะมีของที่ support build มันไม่ใช่ของเพิ่ม multiplier แต่มันเป็นของที่เพิ่ม power อย่างอื่น อ่า เป็น power ที่สำหรับไว้ใช้ทำอย่างอื่นไง อย่างเช่น เนี่ย Spine of Seething Hatred เนี่ย อันเนี้ย Chakram กลายเป็น generate four hatred จากที่ปกติจะใช้ใช่ไหมล่ะ เป็นฝ่ายใช้ cost สิบ hatred ก็จะเป็น generate แทน แล้วก็จะมี Hungering Arrow เอ้ย Hungering Arrow ไม่มีของ support เลยนี่หว่า เออ อ๋อ มีนี่ Depth Digger Primary skill ที่ generate จะเพิ่ม damage นะฮะ โอเค ยังไง skill หลักก็ Hungering Arrow แหละ แล้วก็จะคอยจะมี damage reduction ก็คือ Aquila Cuirass อันนี้อีก เราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะว่าสอง skill หลักเนี่ย Gen Hatred ทั้งคู่ แต่ว่าจะมี skill ที่ใช้ Hatred ก็คือ Strafe Drifting Shadow โอเคที่เหลือนะฮะ Ancient Pattern Defenders อันนี้ศัตรูที่ stun อยู่ในระยะ ยี่สิบห้า ยาร์ดเพิ่ม Damage Reduction สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เห็น skill stun อะบอกเลย ไม่มี skill อะไร stun เอ้ย นี่ปะอืม Summon Ally ที่ Attack แล้วก็ Freeze แต่มันนับนับเป็น stun ปะล่ะ น่าจะนับมั้งมั้งเขาถึงใส่มา ไม่รู้สิ หรือไม่รู้ว่าจะหา skill อะไรมาใส่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าได้ใช้บ่อยแน่เพราะว่ามี Dawn Reduce Cooldown ของ Vengeance นะครับ อันนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดของ Dawn ที่จะทำได้ แล้วก็เอาตรงๆนะ เราจำเป็นต้องแปลงร่างเพราะว่าเรามี Stone Gauntlet ด้วย Stone Gaunt Stone Gauntlet นี่เมื่อคุณโดนโจมตีจะเพิ่ม Armor ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะลด Movement Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Speed อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Stack ห้า ครั้ง คือมันดีสำหรับสายที่คนที่แปลงร่างตลอดเวลา แต่ว่าถ้าไม่แปลงร่างเนี่ยมันจะทำให้คุณเฉื่อย เหมือนจะถึกขึ้นนะ แต่ก็เฉื่อย แล้วก็แบบโจมตีช้าลงด้วย แล้วแถม stack ห้าครั้งคิดดูอะ stack จนแบบคุณไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยอะ เออ เพราะงั้นมันดีต่อเมื่อคุณแปลงร่าง ซึ่งการแปลงร่างจะทำให้ยกเลิกสถานะตัว ซี ซี ของตรงนี้แค่นั้นแหละ ต้องแปลงร่างอย่างเดียวแหละ ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าของบิวมันบิวให้แปลงร่างได้ตลอดหรือเปล่า น่าจะไม่นะ ดูทรงละ ยาก โอเค เพราะงั้นต้องต้องต้องระวังตัวแจเลย แล้วก็มีนี่ Zoe Secret นะครับ เอ่อ ได้รับ Damage Reduction นะครับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ Companion ที่เรียกออกมา แต่ไม่มีเลยไง เขาคงคิดว่ามันสังเวย skill ไปช่องหนึ่งเลย เพราะว่าจะเรียกมาก็ไม่คุ้มอ่ะ มันไม่มีความสามารถที่จะเรียกออกมาแบบทั้งหมด แบบเดียวกับเออแบบเดียวกับเซต Marauder หรือว่าจะใส่เสื้อสามหมาก็ไม่มีด้วย เออ เขาคงคิดอย่างนั้นก็เลยไม่ได้ใส่ ในส่วนของนี่มี gem support นิดนึงนะฮะ ก็จะมี Mountain Wind Gizzard แต่ว่าแค่เวลสามเองไม่อยากจะนับเลย เอาแค่มาฟื้นเลือดไว เผื่อแบบว่ารับ damage มาอะไรพวกนั้น ส่วนไฮไลท์สุดท้ายนะฮะ ก็คงจะเป็น Buriza-Do Kyanon นะฮะ ไม่รู้ว่าจะช่วยเราได้แค่ไหน แต่ว่าโดยตัวมันเองพลังก็แรงอยู่ โอเค มี ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โจมตี ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของสกิล Demon Hunter ทั้งหมด อ่า อันนี้ดี แล้วก็โดยตัวมันเองนะครับ มี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ chance มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ freeze ศัตรูนะฮะ รวมทั้งความสามารถที่พิเศษหน่อยก็คือ เมื่อโจมตีศัตรูที่ frozen แล้วเนี่ย จะเป็น critical hit เสมอ คือประกัน critical hit ประกัน critical hit ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า กับศัตรูที่โดน frozen อ๋อ คือเอา frozen จาก Buriza-Do Kyanon แล้ว มา combo กับ Vengeance from the Shadow ด้วย เอาไว้ boost damage ตอนที่จะฆ่าพวก elite นี่เอง อ๋อ อ๋อ get แล้ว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  โอเค เพราะงั้นเป็น น่าจะเป็นเซตที่เน้นการหลบมากกว่าเนอะ ไม่งั้นเราคงม้วยมรณะ แล้วก็ โอเค งั้นมาดูในส่วนของสกิลกันนะฮะ มี
Do you ever think about
Hungering Arrow Devouring Arrow อันนี้เราคุ้นเคยกันดี ยิ่ง ยิ่งทะลุชิ่งนี่ยิ่งแรง Chakram Serpentine อันนี้ น่าจะไม่ผิดเป็นปล่อยไปจุดที่ต้องการแล้วก็วนรอบอะถ้าจะไม่ผิด อ๋อไม่ใช่เป็นเลี้ยว แบบเลี้ยวเนอะ เลี้ยวเป็นงูเลย อ่า แล้วก็ Vengeance from the Shadow อันนี้ทำให้ freeze enemy นะครับ freeze ศัตรู ศัตรูส่วนศัตรูที่โดน Frozen ก็จะคอมโบคู่กับ Buriza-Do Kyanon ทำให้เป็น critical ตลอดเวลาได้ โอเค Vault Action Shot อืม อันนี้ก็นะ ก็เป็น Vault ปกติแหละ เพียงแต่ว่ามีการยิงเรียกศัตรูได้ด้วย Fan of Knife Pinpoint Accuracy อันนี้เพิ่ม damage ของ Fan of Knife นะ แต่ว่ามี cooldown เยอะกว่าปกติ แล้วส่วนตัวผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ มันไม่ใช่ Blade Armor มันไม่เพิ่มอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ Defensive เลย แล้วก็ Strafe Drifting Shadow นะฮะ โอเค อันนี้ Strafe เท่ากับความเร็ว Movement Speed ปกติ ในส่วนของ Passive มี Tactical Advantage นะครับ อันนี้ถ้าหากใช้ Vault Shadow Power Smoke Screen หรือ Backflip จาก Evasive Fire จะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Movement Speed อ๋อ เอามาใช้คู่กับ นี่ไง Vault Action Shot แน่นอน โอเค มี Cull the Weak นะครับ อันนี้ slow หรือศัตรูที่โดน shield นะครับ รับ damage เพิ่มขึ้น Archery อันนี้นี่เราใส่ crossbow เนอะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ critical hit damage แล้วก็ Ambush นะครับ deal damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาเช่ บิวคร่าวๆก็ง่ายๆเนอะใช้สองอย่างนี้แหละเป็นหลัก แล้วก็ Drifting Shadow เมื่อมีโอกาสนิดหน่อย ส่วน skill หลักๆจริงๆจะมาจาก ตอนที่ boost damage เพื่อฆ่า ก็ต้องใช้ Vengeance เนอะ From the Shadow เพื่อ freeze แล้วก็ให้ผลของ Buriza-Do Kyanon ทำงาน โอเค พร้อม สาม สอง หนึ่ง
Glory awaits at the end. Dare to claim it.
อือหือ
Flee, you filth! I'm still waiting. Darkness awaits you!
เป็นบิวที่ ผมบอกได้เลยว่าผมโคตรรังเกียจอะ
Not enough hatred. I am losing strength. Sweet revenge.
โอเค จะใช้
I wish I could do that. I'm injured. I am ready.
เข้าใจละ จะใช้ก็ต่อเมื่อเจอหน้า Elite จริงๆเท่านั้น เป็น Elite Rush แบบที่ ผมใช้ว่าคำว่าผมรังเกียจได้เลย
That was just a taste.
เฮ้ย ทำไมมันยืนนิ่งๆ อ๋อ ใช้สเต็ปหลุดจากภาวะ โอเค โอเค มีชิลตรงนี้
My hatred is too low. I need more hatred to do that. My hatred is too low. Your fear betrays you! Sweet revenge! Do you want more?
เหมือนตั้งใจจะให้เราวิ่งฆ่าอิลิทอย่างเดียวเลยอะ โอเค คงดุย คือถึงก็จริง แต่สโลว์มาก
Not enough hatred.
ช้ามาก
Do you want more? I need more hatred to do that. Not ready yet.
อืม โอเค ลืมเรื่องวอลไปเลย
Not enough hatred.
สงสัยน่าใช้ ก็จนเคยชินไป เลยลืมเรื่องวอลไป
Feel my wrath.
โอเค แต่ก็นั่นแหละก็อย่างที่เห็น วอลก็ อื้อหือ ใส่หัวทีเดียว
Need more time. My hatred is too low. I'm still waiting. I am wounded! I must heal.
ตายง่ายเหลือเกิน
I wish I could do that. Need more time.
กว่าจะตาย โอ้โห เป็นบิวที่ให้ความรู้สึกแย่มากกว่าดีที่จะเล่นนะ
That was a worthy attempt.
ขอลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็คือเป็นบิวที่เสียเวลาชีวิตมากเลย โอเค สาม สอง หนึ่ง
There is always a better, faster way. Not ready yet. I'm still waiting. Your fear betrays you! Need more time.
I am losing strength.
โอเค ทำเวลาได้ดีนิดหน่อย
I need more hatred to do that. Not ready yet.
โอเคนะมันมี combo อย่างนี้ด้วยก็คือพอศัตรู freeze เสร็จปั๊บ ให้ใช้ตัว Fan of Knives ครับ Pinpoint Accuracy มันจะ boost damage ได้ ส่วนเรื่องการเคลื่อนที่ก็พยถ้าติดรู้ว่าติดไอ้ Stone Gauntlet แล้วพยายามใช้ wall นะครับ
Hatred is too low.
skill โจมตีหลักผมใช้ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Serpentine แล้ว เพราะว่าหวัง damage จากการชิ่งของเอ่อตัวนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้อยู่ ตัว Hungering Arrow ไม่ค่อยได้อยู่ ถ้าไม่ใช่โจมตีด้วยบอส
I feel better now.
ถ้าไม่ใช่โจมตีบอสก็หวังไม่ได้อยู่ เพราะงั้นผมจะไม่หวัง วิ่งหน้าตั้งเลย
Not ready yet.
โอเค มีความรู้สึกว่า พอติด Stone Gauntlet แล้วกดโจมตีอะไรยากขึ้นมากด้วย
Not enough discipline.
โอ้โห tower อยู่ตรงนี้ โอเค นี่มันจังหวะ วู้ ยาก เป็นสัปดาห์ที่ยาก ขอ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตหยาบเลยนะ ประสาทแตกมาก ประสาทแตกจริงๆ โอเคนะครับ ก็คือ หลักๆเลย ผมโจมตี ผมแทบไม่ได้ใช้ Hungering เลยนะ แต่ว่าผมจะใช้ Chakram Serpentine แทน เพราะว่ามันประกันการวิ่งผ่านศัตรูได้ คือมัน มันไม่เหมือน Hungering ตอนนี้ที่ชิ่ง เรียกว่ามีโอกาสชิ่งทะลุ แต่ว่าไม่ได้ทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ว่าถ้าจะทำ damage ใส่ศัตรูหมู่มากๆ ก็ต้อง Chakram Serpentine เสร็จแล้วปั๊บ เอ่อ พยายามใช้ Vengeance from the Shadow นะฮะ ให้บ่อยมากที่สุด โดยเฉพาะเมื่อคุณเจอหน้า Elite Pack อ่า ต้องใช้เลย แล้วก็ในเรื่องการเคลื่อนที่เนี่ยฮะ ไม่ใช่เดี๋ยวอย่าเพิ่งข้ามเรื่องไปเรื่องนั้น โอเค เจอหน้า Elite ใช้ Vengeance from the Shadow แล้วควบคู่กับ Pin ไอ้ Fan of Knife Pinpoint Accuracy อันเนี้ยดีมาก เพราะว่ามันใช้ Boost Damage ด้วยความที่ตัวมันเองแรงอยู่แล้ว Boost Damage ได้หลังจากนั้นเนี่ย อ้อแต่ว่าต้องใช้ตอนที่ศัตรูโดน Frozen นะ ถึงจะแรงจริง และหลังจากนั้นถึงค่อยใช้ Chakram Serpentine ช่วย โอเค หลักๆ Damage ก็จะมีเรื่องนี้นะ แล้วก็มี Safe Drifting Shadow พอใช้ช่วยได้อยู่ ในระหว่างการวิ่งนะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะ เรื่อง Movement Speed อะ ให้ปล่อยไปให้เป็นหน้าที่ของ Vault Action Shot ควบคู่กับตัว Passive Tactical Advantage จะช่วยให้เราพ้นจาก ไม่ดิ คือช่วย ไม่ได้พ้นจากนั้นนะ แต่ช่วยเพิ่ม Movement Speed ทดแทนส่วนที่ เอ่อ ก็ไอ้ Stone Gauntlet มันทำผิดใส่เรา โอเค และนั่นคือทั้งหมดของ Challenge ที่ มึงยัง สองร้อยสิบห้า อีกเหรอ มันต้อง สองร้อยสิบแปด แล้วสิ เฮ้ย และนั่นคือทั้งหมดของ Challenge ที่ สองร้อยสิบแปด ของเซิร์ฟเวอร์เอเชียนั่นเองนะครับ โอเค อื้อหือ เจริญ ออกมาเป็นมัง สองร้อยสิบห้า Holy shit โอเคนะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็น Challenge แบบไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ